สวัสดีจ้า บรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกหนักค่ะ อยู่ที่เทศบาลบ้านเพชรตลาดสดเทศบาลบ้านเพชรบรรยากาศฝนตกนะคะ ดูผู้คนค่ะ เยอะแยะนะคะ รอกลับบ้านบรรยากาศฝนตกค่ะ ท้องฟ้าวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักตกหนักค่ะ ที่เทศบาลบ้านเพชรฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักนะคะ ที่เทศบาลบ้านเพชรภูเขียวค่ะ สถานการณ์ฝนตกนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตกผู้คนก็จับจ่ายซื้อของกันอย่าง ใหญ่เหมือนกันนะคะ การจับจ่ายซื้อของภายใต้บรรยากาศฝนตกหนักค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ฝนตกลงมาอย่างกระหน่ำเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ เทศบาลบ้านเพชรนะคะฝนตกค่ะ ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ บางคนก็ใส่เสื้อกันฝนนะคะ คนที่ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาก็ต้องรอให้ฝนหยุดตกถึงจะกลับบ้านได้ค่ะ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ ผู้คนก็ไปไหนยังไม่ได้ละค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ดูบรรยากาศฝนตกค่ะ ฝนตกกระหน่ำเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ฝนตกอย่างหนักค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ที่บ้านเพชรภูเขียวค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ฝนตกอย่างหนักค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ บรรยากาศของฝนตกนะคะ ฝนตกอย่างหนักเลยค่ะ บรรยากาศของฝนตกนะคะ ตอนนี้ค่ะ ฝนตกอย่างหนักค่ะ ตลาดเทศบาลบ้านเพชรค่ะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างแรงค่ะ บรรยากาศฝนตกฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ